ได้เริ่มเข้ามาที่ศูนย์นี้ตั้งแต่ศูนย์นี้ยังไม่มีอะไรเลยค่ะเป็นที่โล่งว่างเปล่า พี่รับบุญเป็นประธานกฐินเป็นปฐมกฐินปีแรกเลยค่ะของศูนย์ที่นี่ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลยนะคะเป็นที่ว่างเปล่าแล้วเราก็ได้มาตอกเสาเข็มต้นแรกกันมีกัลยาณมิตรของเรามากันเยอะแยะเลยค่ะเป็นอะไรที่ปลื้มปลื้มมาก สร้างศูนย์มาด้วยความวิริยะอุตสาหะค่ะจนปัจจุบันนี้มีอาคารแก้วที่สวยงามเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะมาฉลองศูนย์กันสิบปีค่ะ สิบปีนี้เป็นอะไรที่พระอาจารย์ท่านทุ่มเทมากนะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็จะมีการทำบุญอยู่ตลอดแล้วก็จะมีการถ่ายรูป ถ่ายรูปหน้าอาคารซึ่งเห็นแล้วเราก็ปลื้มทุกครั้ง ปลื้มในทุกๆบุญที่เราได้ทำมาค่ะซึ่งมาถึงปัจจุบันนี้เป็นอะไรที่ก้าวหน้ามาก ปีนี้เป็นปี ฉลองสิบปีของเราก็ขอเชิญนะคะในวันที่ยี่สิบสี่นี้ค่ะจะมีมหาสังฆทานครั้งใหญ่ถวายสังฆทานพระสังฆาธิการหนึ่งร้อยแปดวัดฉลองครบรอบ สิบปีขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะให้มาร่วมบุญกันในครั้งนี้ค่ะ
โดยกิจกรรมภาคเช้ามีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุภายในเกศบัวตูมองค์พระประธาน จากนั้นเชิญร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ กิจกรรมภาคบ่ายร่วมประกอบพิธีถวายมหาสังฆทานแด่ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดและศูนย์สาขาทั่วประเทศจำนวนมากถึง หนึ่งร้อยแปด ศูนย์สาขา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สอง แปด เก้า ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 แปด หนึ่ง เก้า มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ สิบ ปีมีเพียงครั้งเดียวกับงานบุญใหญ่ครั้งนี้ที่จะทำให้ปลื้มไปตลอดกาลเพื่อฉลองครบรอบ สิบ ปี ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา